ปลาส้มมึงหิวข้าวใช่ไหมมึงเลยลงมาก่อน คุณใช้อะไรคิดคะคุณใช้อะไรคุณเสนอศาลแบบนี้คุณใช้อะไรคิดถ้าไม่ใช่ความมโนของคุณเองความมโนว่าตัวเองรู้เรื่องหมาหมา ชัดเจนสุรชัยชินชัยเอาอะไรเสนอต่อศาลไม่ใช่ความมโนเหรอ ว่าคนอื่นเขามโนทั้งที่เขามีหลักฐานหลายอย่างประกอบร้อยเรียงกัน แต่คุณไปเสนอกับศาล ว่าเด็กเดินตามหมาปลาส้มขึ้นไปแล้วปลาส้มหิวข้าวเลยลงมาก่อน ไม่ใช่มโนแล้วเหี้ยอะไรคะถามหน่อย เอากันตรงๆสุรชัยชินชัย ที่คุณเสนอต่อศาลเนี่ยมีประจักษ์พยานไหมมีหลักฐานอะไรไหม ที่ทุเรศที่สุดก็คือว่าขนหมาที่พบติดกับตัวน้องเนี่ย มันคือขนไอซูโม่ค่ะไม่ใช่ขนเจ้าปลาส้ม คุณเอาอะไรมานั่งมโนว่าปลาส้มหิวข้าวแล้วกลับลงมาก่อน ถามหน่อย มันมีแต่หมาเท่านั้นนะคะ มีแต่ไอสันดานหมาเท่านั้นที่จะรู้จักสันดานหมาด้วยกันทำไมคุณรู้เรื่องหมาหมาดีอย่างนี้ล่ะถามหน่อยค่ะ ตลกมาก